สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการบ้านฟ้าเคียงดาว สิบ บางเสด็จ ที่นี่ติดถนนสี่เลน ห่างจากอำเภอป่าโมกประมาณ ห้า กิโล ห่างจากตัวเมืองอ่างทองประมาณ สิบห้า กิโล จากที่นี่ไปอยุธยาใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที จากที่นี่ไปกรุงเทพใช้เวลาประมาณชั่วโมงเศษๆตัวรักเองก็มาจากราชพฤกษ์ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ที่นี่มีทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อย ยูนิต ตอนนี้เราสร้างไปแล้ว สิบ ยูนิต มีลูกค้าเข้าอยู่บางส่วนแล้วค่ะ มีบ้านเดี่ยวชั้นเดียว บ้านเดี่ยวสองชั้น วันนี้รักจะพาเข้าไปดูบ้านเดี่ยวชั้นเดียวหลังนี้ ซึ่งเป็นบ้านตัวอย่างนะคะ บ้านตัวอย่างที่เราตกแต่งให้พร้อมเข้าอยู่แล้วค่ะ ถ้าบ้านตัวอย่างธรรมดาที่เราขายนะคะ ขนาดเท่ากับอันนี้ยังไม่ได้ตกแต่งราคาเริ่มต้นที่ สองล้านหกแสนแปดหมื่น บาท แต่เนื่องจากว่าหลังนี้เป็นบ้านตัวอย่างที่ตกแต่งพร้อมเข้าอยู่ แล้วก็หลังนี้ หกสิบสาม ตารางวา ราคาอยู่ที่ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะนะคะ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทได้บ้านที่ตกแต่งพร้อมเข้าอยู่ เราปูกระเบื้องลงรถให้เรียบร้อย จอดรถได้สองคันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรอบบ้านกันนะคะ รอบบ้านก็จะมีการวางท่อระบายน้ำไว้ทั่วบ้านเลยนะคะ แล้วก็บ้านตัวอย่างของเราซื้อบ้านหลังนี้แถมแอร์ให้สี่ตัวค่ะ ตอนนี้มีแอร์ติดไว้บางส่วนแล้วนะคะ อันนี้เป็นถังบำบัดค่ะนะคะ ถังบำบัดสำหรับบำบัดน้ำเสียก่อนนะคะ แล้วถึงจะปล่อยน้ำออกไปด้านนอก ด้านหลังนะคะยังมีพื้นที่เหลืออยู่ เราปูกระเบื้องในส่วนของซักล้างเอาไว้ให้ ตรงนี้สามารถวางเครื่องซักผ้าตรงนี้ได้เลย มีทั้งปลั๊กไฟ มีท่อน้ำทิ้ง มีก๊อกน้ำเอาไว้ให้ค่ะ จะสังเกตว่าตัวบ้านจะมีบันไดสามขั้นนะคะ เพราะว่าเรายกพื้นจากด้านล่างสู่ตัวบ้านประมาณหนึ่งเมตรค่ะนะคะ ตรงนี้ด้านหลังมีพื้นที่เหลือเยอะนะคะ แล้วเราทำก๊อกสนามเอาไว้ให้ด้วยนะคะ ยังมีพื้นที่เหลือเยอะนะคะ สามารถจัดแต่งเพิ่มเติมได้ค่ะนะคะ ลูกค้าบางท่านก็ต่อเติมเพิ่มเติมนะคะ อย่างเช่นลูกค้าที่อยู่ด้านข้างนะคะ ก็ต่อเติมเป็นครัวค่ะนะคะ อันนี้ก็เป็นพื้นที่ด้านหลังนะคะ ซึ่งมีพื้นที่เยอะเลยทีเดียวนะคะ จะปล่อยไว้แบบนี้ปลูกพืชผักสวนครัว หรือว่าจะต่อเติมเหมือนลูกค้าหลังข้างๆก็ได้ค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นตัวบ้านเรา วางท่อกำจัดปลวกเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาที่มาอยู่อาศัยครบปีก็สามารถฉีดน้ำยากำจัดปลวกลงในนี้ได้เลยค่ะ นี่เป็นพื้นที่รอบตัวบ้านที่เราจัดแต่งเอาไว้ให้ มีสวน สวยๆเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกัน อย่างที่บอกค่ะว่าบ้านเดี่ยวชั้นเดียวของเรายกพื้นขึ้นสูงจากพื้นดินประมาณหนึ่งเมตร เพราะฉะนั้นเราจึงต้องมีบันไดค่ะ แล้วก็ตรงด้านหน้าก็ทำราวกันตกเอาไว้ให้สามารถออกมานั่งเล่นหน้าบ้านได้ ตัวราวกันตกนี้ใช้สแตนเลสแท้นะคะ เพราะฉะนั้น จะไม่ลอกไม่ดำค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน พอเข้ามาก็ มาเจอกับโซฟานะคะ โซฟา ที่อยู่ด้านหน้า โซฟา โต๊ะกลาง ชั้นวางทีวี ตรงนี้เป็น ส่วนของห้องรับแขกนะคะ ซึ่งแต่ละห้องนะคะสามารถมารวมกันณจุดนี้ได้ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตรงนี้ก็จะเป็นครัว ส่วนของห้องครัวค่ะ ซึ่งเราก่อเคาน์เตอร์ครัวเอาไว้ให้ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มีประตูออกมาด้านหลัง ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดู ห้องนอนใหญ่กันค่ะ ห้องนอนใหญ่นะคะ ตกแต่งเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มี ตู้เตียง โต๊ะเครื่องแป้ง ผ้าม่าน วอล วอลเปเปอร์ให้ครบหมดเลยค่ะ แต่จะสังเกตว่าเวลาดูบ้านตัวอย่างของเราแต่ละที่จะไม่เหมือนกันเลยนะคะ เราจะเลือกเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ผ้าม่านวอลเปเปอร์นะคะ ให้ match กันทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็เราไม่ใช้แบบที่ซ้ำกัน เพื่อให้ เวลาเข้ามาดูแล้วจะรู้สึกเหมือนเราได้เปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ละที่เราใช้วัสดุที่ไม่เหมือนกันค่ะ ในห้องนอนใหญ่ก็จะมีห้องน้ำในตัว ซึ่งแบ่งแยกโซนแห้ง โซนเปียก แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีส่วนของ หน้าต่างนะคะ ที่สามารถเปิดออกได้นะคะ ให้อากาศถ่ายเทได้ค่ะ ตรงนี้เป็นหน้าต่างบานเลื่อนที่เราทำเอาไว้ให้ จะเห็นว่าบ้านของเรามีหน้าต่างเยอะมากนะคะ เพื่อให้แสงได้เข้ามาในตัวบ้านค่ะ บ้านที่ ทึบๆมืดๆจะเป็นที่เพาะพันธุ์ของเชื้อโรค เพราะฉะนั้นบ้านของเราจะมีหน้าต่างเยอะมากค่ะ ต่อมาเราก็จะมาดูห้องนอนที่สองกัน ห้องนอนที่สองที่ขนาด สามเมตรครึ่งคูณสามเมตรครึ่งค่ะ สามารถใช้เตียง หก ฟุตได้นะคะ อยู่อาศัยได้สองท่านสบายๆ ถึงแม้จะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว แต่ห้องนอนแต่ละห้องของเราก็กว้างขวางพอสมควรค่ะ พื้นที่ใหญ่เลยทีเดียวนะคะ ขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องที่สามกันค่ะ ห้องนอนห้องที่สามก็ขนาด สามเมตรครึ่งคูณสามเมตรครึ่งเช่นกัน ใช้เตียงใหญ่เช่นกันค่ะนะคะ สามารถนอนได้สองท่านสบายๆ ถ้าอยู่กันประมาณ ห้าหก คนที่นี่นะคะ อยู่อาศัย ห้าหก คนได้สบายๆค่ะ อันนี้ก็เป็นห้องนอนที่สามที่จัดแต่งเอาไว้ให้เรียบร้อย ออกมาตรงห้องรับแขกก็จะมีห้องน้ำเอาไว้ให้เช่นกันนะคะ ห้องน้ำที่เรา พิถีพิถันนะคะ มีช่องแสงสามารถเปิดหน้าต่างให้อากาศถ่ายเทได้ ถ้าเกิดห้องน้ำมีกลิ่นอับ เราก็สามารถเปิดให้อากาศถ่ายเท แล้วก็เปิดให้แสงแดดเข้ามาด้วย อย่างที่รักบอกไปแล้วว่าบ้านที่มืดๆทึบๆอึมๆครึมจะเป็นที่เพาะพันธุ์ของเชื้อโรคค่ะ เพราะฉะนั้นเราจึงมีหน้าต่างเอาไว้เยอะมากๆเลย เพื่อให้แสงผ่านแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าบ้านนั้นกว้างขวางค่ะ ก็ถ้าอยากซื้อบ้านฟ้าเคียงดาวทำยังไง เบื้องต้นเลยนะคะ ทักมาสอบถามกับทีมงานได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใน ไลน์ นะคะ ที่ทางเราให้เอาไว้ใน Messenger หรือว่าโทรมาสอบถามเพิ่มเติมกับเราได้ค่ะนะคะ เรื่องการยื่นกู้ธนาคารเรื่องต่างๆเกี่ยวกับการซื้อบ้านปรึกษากับทีมงานได้ ทีมงานมีความรู้มีประสบการณ์เกี่ยวกับการขายบ้านมานานสามารถให้ข้อมูลกับลูกค้าได้ค่ะนะคะ แล้วถ้าสนใจเข้ามาดูโครงการสนใจอยากจะซื้อบ้านจองเพียง หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น จองเพียง หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ยื่นกู้ธนาคาร ถ้าไม่ผ่านเราคืนเงินให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะนะคะ อย่าลืมนะคะ คิดจะซื้อบ้านคิดถึงโครงการบ้านฟ้าเคียงดาวทั้งที่อ่างทองและอยุธยานะคะ